สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูวิมลมาศศรีนารางนะคะ หรือว่าครูใหม่ค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องปฏิกิริยาเคมีกันต่อนะคะ คราวก่อนเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องปฏิกิริยาเคมีระหว่างกรดกับเบสร่วมกับครูรักไปแล้วยังพอจำกันได้ไหมคะ นอกจากกรดและเบสจะทำปฏิกิริยาเคมีกันเองแล้วนะคะ นักเรียนคิดว่ากรดและเบสยังสามารถทำปฏิกิริยากับสารอื่นได้อีกหรือไม่ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้ค่ะ เวลาที่นักเรียนใช้น้ำส้มสายชูปรุงรสอาหาร นักเรียนเคยสังเกตไหมคะว่า ภาชนะที่ใช้บรรจุทำจากวัสดุชนิดใด แล้วช้อนที่ใช้ตักน้ำส้มสายชูล่ะคะทำจากวัสดุชนิดใด
จากภาพภาชนะที่ใช้บรรจุทำจากแก้วนะคะ ส่วนช้อนที่ใช้ตักน้ำส้มสายชูทำจากโลหะค่ะ แล้วนักเรียนคิดว่าถ้าเราแช่ช้อนโลหะไว้ในน้ำส้มสายชูแบบนี้นานๆ จะเหมาะสมหรือไม่คะ เราจะกลับมาตอบคำถามหลังจากเรียนจบเรื่องนี้กันนะคะ
ก่อนที่เราจะมาเริ่มกิจกรรมกันในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้ก่อนเรียนกันสักเล็กน้อยนะคะ วันนี้ครูมีคำถามมาถามนักเรียนทั้งหมด 2 ข้อนะคะ มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยค่ะ การจำแนกสารโดยใช้สมบัติความเป็นกรดเบสเป็นเกณฑ์ นักเรียนจำได้ไหมคะว่าเราจำแนกเป็นอะไรบ้าง แล้วสารแต่ละกลุ่มมีระดับความเป็นกรดเบสหรือว่าค่า pH เป็นเท่าไหร่คะ ครูให้เวลานักเรียนลองคิด 10 วินาทีนะคะ ถ้าเราจำแนกสารนะคะ โดยใช้สมบัติความเป็นกรดเบสเป็นเกณฑ์นะคะ เราจะจำแนกได้เป็นสารที่มีสมบัติเป็นกรดเบสหรือว่ากลางค่ะสำหรับสารที่มีค่า pH เท่ากับ 7 นะคะ จะมีสมบัติเป็นกลาง สารที่มีค่า pH น้อยกว่า 7 จะมีสมบัติเป็นกรด ส่วนสารที่มีค่า pH มากกว่า 7 จะมีสมบัติเป็นเบสนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนพอตอบกันได้หรือเปล่าคะ เราลองมาตอบคำถามกันอีกสักหนึ่งข้อนะคะนักเรียน นักเรียนรู้จักโลหะอะไรบ้างคะ ลองยกตัวอย่างโลหะมาสัก 3 ชนิดสิคะ ครูให้เวลานักเรียนลองคิด 10 วินาทีนะคะ โลหะนะคะนักเรียนยกตัวอย่างเช่น เหล็ก ทองแดง อลูมิเนียม สังกะสี เงิน ทองนะคะ นอกจากนี้ยังมีโลหะอื่นๆอีกหลายชนิดเลยนะคะ หลังจากที่เราทบทวนความรู้ก่อนเรียนกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ครูคิดว่าตอนนี้ทุกคนคงมีความรู้เพียงพอที่จะเรียนรู้กันต่อในวันนี้กันแล้วค่ะ นักเรียนเคยสงสัยไหมคะว่า นอกจากที่กรดกับเบสจะทำปฏิกิริยากันเองแล้ว กรดและเบสจะทำปฏิกิริยากับสารอื่นได้อีกหรือไม่นะ วันนี้ครูจะมาสาธิตกิจกรรมเรื่องปฏิกิริยาของกรดกับโลหะ และเบสกับโลหะเป็นอย่างไร ในกิจกรรมนี้นักเรียนจะได้สังเกตและอธิบายปฏิกิริยาของกรดกับโลหะ และเบสกับโลหะด้วยกันนะคะ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้ก็คือการแต่งกายให้พร้อมสำหรับการทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับปฏิกิริยาเคมีนะคะ แว่นตานิรภัยจะช่วยป้องกันดวงตาจากไอของสารเคมี และการกระเด็นของสารเคมีด้วย ถุงมือยางจะช่วยป้องกันการสัมผัสกับสารเคมีโดยตรงนะคะ หลังจากที่เราสวมใส่ชุดและอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยในการทำกิจกรรมในวันนี้กันไปแล้วนะคะ อันดับแรกเดี๋ยวครูจะพานักเรียนไปรู้จักกับสารเคมีที่ใช้ในกิจกรรมนี้นะคะ เราใช้สารเคมีทั้งหมด 2 ชนิดด้วยกันค่ะ สารละลายกรดไฮโดรคลอริก หรือสารละลายกรดเกลือ และสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์หรือสารละลายโซดาไฟค่ะ สำหรับโลหะที่ใช้ในกิจกรรมนี้นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 4 ชนิดด้วยกันค่ะ ได้แก่ สังกะสี อลูมิเนียม เหล็ก และทองแดงนะคะ สังกะสี อลูมิเนียม และเหล็ก เป็นของแข็ง สีเงิน มีลักษณะมันวาวนะคะ ส่วนทองแดงก็เป็นของแข็งนะคะ มีสีแดงอมส้ม มีลักษณะมันวาวค่ะ ในวันนี้นะคะ ครูจะใช้แผ่นโลหะชนิดต่างๆ ส่วนเหล็กครูจะใช้ตะปูเหล็กนะคะ ก่อนที่จะนำโลหะเหล่านี้มาใช้ เราต้องขัดสารที่เคลือบโลหะด้วยกระดาษทรายซะก่อนนะคะ หลังจากขัดเรียบร้อยแล้ว ก็ตัดให้มีขนาด1 คูณ 1 เซนติเมตรค่ะ
นักเรียนทราบไหมคะว่าทำไมครูต้องขัดโลหะด้วยกระดาษทรายเสียก่อน ครูให้เวลานักเรียนลองคิดสักครู่นะคะ เราขัดโลหะด้วยกระดาษทรายก็เพื่อกำจัดสารที่เคลือบโลหะออกก่อนนะคะ เพื่อให้กรดและเบสที่ใช้ในกิจกรรมนี้สัมผัสกับโลหะได้โดยตรงค่ะ
นักเรียนคิดว่าสารละลายกรดไฮโดรคลอริกจะทำปฏิกิริยากับโลหะชนิดใดได้บ้างคะ แล้วสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ล่ะคะ จะทำปฏิกิริยากับโลหะชนิดใดได้บ้าง เดี๋ยวเราลองไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ได้สังเกตผลการเปลี่ยนแปลงในหลอดทดลองกันหรือเปล่าคะ จากผลการทำกิจกรรม จะพบว่าเมื่อเติมสารละลายกรดไฮโดรคลอริกลงในโลหะทั้ง 4 ชนิด สังกะสีและตะปูเหล็กจะมีฟองแก๊สเกิดขึ้นทันทีในปริมาณมาก อลูมิเนียมจะมีฟองแก๊สเกิดขึ้นเล็กน้อย และเกิดขึ้นช้ากว่านะคะ ส่วนทองแดงไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงค่ะ ในขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวครูจะทำกิจกรรมเหมือนเดิมเลยค่ะนักเรียน แต่เปลี่ยนจากสารละลายกรดไฮโดรคลอริกเป็นสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะ เหมือนเดิมค่ะ อย่าลืมสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในหลอดทดลองกันด้วยนะคะ จากผลการทำกิจกรรมจะพบว่าเมื่อเติมสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ลงในโลหะต่างๆ สังกะสีจะมีฟองแก๊สเกิดขึ้นเล็กน้อยและเกิดขึ้นช้านะคะ อลูมิเนียมจะมีฟองแก๊สเกิดขึ้นทันทีในปริมาณมาก ส่วนตะปูเหล็กและทองแดงไม่พบการเปลี่ยนแปลงนะคะ
นักเรียนคิดว่าโลหะใดบ้างคะที่ทำปฏิกิริยากับสารละลายกรดไฮโดรคลอริก แล้วนักเรียนทราบได้อย่างไรคะ โลหะที่ทำปฏิกิริยากับกรดไฮโดรคลอริก ได้แก่สังกะสี อลูมิเนียม และตะปูเหล็กนะคะ ทราบได้จากการเกิดฟองแก๊สค่ะ นักเรียนคิดว่าโลหะใดบ้างคะที่ทำปฏิกิริยากับสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์แล้วนักเรียนทราบได้อย่างไร โลหะที่ทำปฏิกิริยากับสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ได้แก่สังกะสีและอลูมิเนียมนะคะ ทราบได้จากการเกิดฟองแก๊สค่ะ
หลังจากที่ทำกิจกรรมกันไปแล้ว สรุปกิจกรรมกันได้ไหมคะนักเรียน จะเห็นได้ว่าทั้งกรดและเบสนะคะ ต่างก็ทำปฏิกิริยากับโลหะบางชนิดได้ และมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นแก๊สเกิดขึ้นนะคะ
ว่าแต่ฟองแก๊สที่เราสังเกตเห็นเป็นฟองของแก๊สอะไรกันนะ
กรดทำปฏิกิริยากับโลหะได้หลายชนิดนะคะ โดยทั่วไปเมื่อกรดทำปฏิกิริยากับโลหะ จะได้ผลิตภัณฑ์เป็นแก๊สไฮโดรเจนและเกลือของโลหะดังสมการนี้ค่ะ เช่นกรดไฮโดรคลอริกทำปฏิกิริยากับสังกะสี จะได้ผลิตภัณฑ์เป็นแก๊สไฮโดรเจน และซิงค์คลอไรด์ซึ่งเป็นเกลือของสังกะสีนะคะ เขียนแทนได้ด้วยสมการข้อความดังนี้ค่ะ เมื่อเบสทำปฏิกิริยากับโลหะ จะได้ผลิตภัณฑ์เป็นแก๊สไฮโดรเจน และเกลือของโลหะดังสมการนี้นะคะ เช่นโซเดียมไฮดรอกไซด์ทำปฏิกิริยากับสังกะสี จะได้ผลิตภัณฑ์เป็นแก๊สไฮโดรเจน และโซเดียมซิลิเกตซึ่งเป็นเกลือของสังกะสี เขียนแทนได้ด้วยสมการข้อความดังนี้ค่ะ
โดยฟองแก๊สที่สังเกตพบเป็นฟองของแก๊สไฮโดรเจนนั่นเองค่ะ
หลังจากที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับปฏิกิริยาระหว่างกรดกับโลหะและเบสกับโลหะกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาตอบคำถามกันสักเล็กน้อยนะคะ มาเริ่มกันที่คำถามข้อแรกเลยค่ะ บางครั้งในร้านอาหารจะแช่ช้อนโลหะไว้ในน้ำส้มสายชู โดยแช่ไว้แบบนี้นานๆ นักเรียนคิดว่าเหมาะสมหรือไม่คะ เพราะเหตุใด
ตอบว่าอะไรกันบ้างคะนักเรียน คำตอบขึ้นอยู่กับชนิดของโลหะที่ใช้ทำช้อนนะคะ น้ำส้มสายชูคือสารละลายกรดแอซิติก ซึ่งมีสมบัติเป็นกรด สามารถกัดกร่อนโลหะบางชนิดได้นะคะ เช่นสังกะสีค่ะ โดยกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข แนะนำให้ใช้เป็นช้อนกระเบื้องเคลือบขาวจะดีที่สุดนะคะ
ถ้าใช้โซเดียมไฮดรอกไซด์หรือว่าโซดาไฟล้างท่อที่ทำจากโลหะ เนื่องจากท่ออุดตัน นักเรียนคิดว่าเหมาะสมหรือไม่คะ เพราะเหตุใด ครูให้เวลานักเรียนลองคิดดูก่อนนะคะ นักเรียนสามารถกดหยุดเพื่อคิด ถ้าคิดเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดเล่นต่อได้เลยค่ะ นักเรียนตอบว่าอะไรกันคะ ข้อนี้ขึ้นอยู่กับชนิดของโลหะที่ใช้ทำท่อนะคะ ถ้าท่อที่ทำจากโลหะที่เกิดปฏิกิริยากับโซเดียมไฮดรอกไซด์ก็จะไม่เหมาะสมนะคะ อย่างเช่นท่อที่ทำจากอลูมิเนียม เนื่องจากโซเดียมไฮดรอกไซด์สามารถกัดกร่อนอลูมิเนียมทำให้เกิดความเสียหายได้ค่ะ แต่ถ้าโลหะที่ใช้ทำท่อไม่เกิดปฏิกิริยากับโซเดียมไฮดรอกไซด์ อย่างเช่นท่อที่ทำจากเหล็กหรือว่าทองแดง ก็สามารถใช้โซเดียมไฮดรอกไซด์ล้างท่อได้นะคะ มาต่อกันที่คำถามอีกหนึ่งข้อนะคะนักเรียน ในบางพื้นที่มีการบรรจุลูกโป่งนะคะ ด้วยแก๊สที่ได้จากปฏิกิริยาของเบสกับอลูมิเนียม นักเรียนคิดว่าแก๊สที่ได้เป็นแก๊สชนิดใดคะ และการบรรจุแก๊สดังกล่าวในลูกโป่งมีอันตรายหรือไม่อย่างไร ครูให้เวลานักเรียนลองคิดดูนะคะ นักเรียนสามารถกดหยุดเพื่อคิด ถ้าคิดเสร็จเรียบร้อยแล้วกดเล่นต่อได้เลยนะคะ ตอบว่าแก๊สอะไรกันบ้างคะนักเรียน แก๊สที่ได้จากปฏิกิริยาดังกล่าวก็คือแก๊สไฮโดรเจนนะคะ ซึ่งสามารถติดไฟได้ค่ะ ถ้าเราบรรจุแก๊สชนิดนี้ในลูกโป่งแล้วนำไปใกล้กับเปลวไฟ จะทำให้ลูกโป่งระเบิดและเกิดอันตรายได้นะคะ เรามาสรุปร่วมกันสักเล็กน้อยนะคะนักเรียน โดยทั่วไปปฏิกิริยาเคมีของกรดกับโลหะ จะได้ผลิตภัณฑ์เป็นเกลือของโลหะและแก๊สไฮโดรเจนนะคะ ส่วนเบสนะคะ เมื่อเบสทำปฏิกิริยาเคมีกับโลหะ จะได้ผลิตภัณฑ์เป็นเกลือของโลหะและแก๊สไฮโดรเจน ตามสมการดังนี้ค่ะ หลังจากที่เราเรียนรู้กันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เราทราบผลจากปฏิกิริยาระหว่างกรดกับโลหะ และเบสกับโลหะกันมาแล้วนะคะสองปฏิกิริยานี้ทำให้เกิดความเสียหายกับข้าวของเครื่องใช้ต่างๆรอบตัวเราได้ เช่น การผุกร่อนของหลังคาสังกะสี เมื่อทำปฏิกิริยากับน้ำฝนที่มีสมบัติเป็นกรดนะคะ การกัดกร่อนตะกั่วเนื่องจากกรดซัลฟิวริกในแบตเตอรี่
สำหรับปฏิกิริยาเคมีของเบสกับโลหะ นักเรียนอาจจะไม่ค่อยพบในชีวิตประจำวันนะคะ เนื่องจากว่ามีโลหะเพียงไม่กี่ชนิดเท่านั้นค่ะ ที่ทำปฏิกิริยากับเบสได้
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน รู้สึกว่าปฏิกิริยาเคมีใกล้ตัวกว่าที่คิดไหมคะ ในวันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับปฏิกิริยาของกรดกับโลหะ และปฏิกิริยาของเบสกับโลหะกันไปแล้วนะคะ นอกจากนี้รอบตัวเรายังมีปฏิกิริยาเคมีอื่นๆเกิดขึ้นอีกนะคะ ในครั้งหน้าเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับปฏิกิริยาการเกิดสนิมเหล็กกัน การเกิดสนิมเหล็กเกิดขึ้นได้อย่างไร รอติดตามต่อในตอนต่อไปนะคะ วันนี้ครูใหม่ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ